ช่วงนี้เราพาไปดูเรื่องของศูนย์บำบัดยาเสพติด
ครับ
หลายท่านน่าจะเคยได้ยินนะฮะเรื่องของผู้ที่ติดยาเสพติดเนี่ยต้องเข้าไปเหมือนกับกินนอน
อืม
หลายๆวันแล้วก็มีการที่จะฟื้นฟูมีการรักษาให้ยาต่างๆแต่ว่าที่คุณวัชราไปเนี่ยมันแตกต่างกันใช่ไหมฮะ
ครับพาไปที่จังหวัดราชบุรีนะครับเป็นศูนย์บำบัดยาเสพติดที่เปิดให้กับผู้ที่สนใจอยากจะไปบำบัดยาเสพติด
อืม
สามารถเข้าติดต่อเข้าไปได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง
ครับ
ซึ่งจะแตกต่างจากที่อื่นๆนะครับก็คือว่าที่นี่จะมีการเปิดให้กับผู้ปกครอง
อืม
สามารถไปเยี่ยมลูกหลานได้ทุกวันตามเวลาที่กำหนดและอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือเป็นการปลูกฝังในด้านของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ให้กับผู้ที่เข้ามารับการฝึกอบรมนะครับ
อืม ครับโอ้
แต่ว่าทางผู้การไปพูดคุยมาผู้การบอกว่าตอนนี้ยังขาดในเรื่องของงบประมาณเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะจัดสรรงบประมาณขึ้นมาแล้วก็เปิดศูนย์นี้อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้คนที่สนใจจะเข้ารับการบำบัดติดต่อเข้ามาไปบำบัดกับเขาได้นะครับติดตามจากรายงานเลยครับ
ครับ อืม ครับ
กิจกรรมสันทนาการที่เห็นนี้เป็นส่วนหนึ่งในหลักสูตรที่ทีมวิทยากรจากโรงพยาบาลราชบุรีนำมาใช้บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดโดยใช้กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดราชบุรีเป็นสถานที่บำบัดผู้ติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดที่นี่จะเป็นผู้ชายอายุตั้งแต่ 13 ปีไปจนถึง 55 ปีซึ่งผู้ติดยาเสพติดสามารถสมัครใจเข้ารับบริการตลอด 24 ชั่วโมง
ผู้บำบัดนี่พึงพอใจ ผู้ปกครองเองก็พึงพอใจในสิ่งที่ได้รับผลกลับไปคือ มาบำบัดฟื้นฟูให้กับผู้ติดยากลับไปก็พูดง่ายๆมาล้างปรับ ล้างนะฮะสะสาง แล้วก็ส่งคนดีกลับสู่ชุมชนครอบครัวเขา
การบำบัดผู้ติดยาเสพติดจะบูรณาการหลักสูตรของวิทยาลัยลูกผู้ชายจังหวัดราชบุรีและประยุกต์หลักสูตรโรงเรียนวิวัฒน์พลเมืองฝ่ายปกครองทางทฤษฎีปฏิบัติด้วยทีมวิทยากรภายนอกเน้นแนวทางอุดมการณ์รักชาติสถาบันทักษะชีวิตและปฏิเสธยาเสพติดโดยมีสมาชิกอส.15 คนที่ได้รับการอบรมจากสถาบันธัญรักษ์กระทรวงสาธารณสุขเป็นครูพี่เลี้ยงฝึกฝนความเข้มแข็งของร่างกายระเบียบวินัยส่งเสริมการเรียนรู้และฝึกปฏิบัติทักษะงานฝีมือเสริมอาชีพเช่นการใช้ปูนปั้นเป็นโต๊ะเก้าอี้และการทำกระถางต้นไม้ คุณผู้ชมครับผู้ติดยาเสพติดที่เข้ารับการบำบัดฟื้นฟูในสถานที่แห่งนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่มีการทำควบคู่กันไปนั่นก็คือฝึกวิชาชีพโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ นอกจากปลูกผักปลอดสารพิษยังมีการเลี้ยงหมูหลุมฝึกทำเตาถ่านอีวเตะเลี้ยงปลาดุกและกบในบ่อพลาสติกผลผลิตที่ได้จะนำไปจำหน่ายส่วนหนึ่งนำมาประกอบอาหารให้กับผู้รับการบำบัดเมื่อจบหลักสูตรอบรมจะมีเจ้าหน้าที่คอยติดตามผู้ผ่านการบำบัดโดยจะทำสมุดคู่มือติดตามประเมินผลเป็นระยะเวลา1 ปีเบื้องต้นยังไม่พบว่ามีผู้ผ่านการบำบัดเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีก
ทีนี้ลักษณะของการอบรมเนี่ยในปี 56 เนี่ยเราปรับหลักสูตรเป็น 15 วัน 14 คืน นะครับคือยืดเวลาออกไปให้เขาได้มีโอกาสฟื้นฟูมีโอกาสเรียนรู้มากขึ้น แล้วก็สามารถต่อยอดในกรณีที่เราอาจจะได้ข้อมูลข่าวสารจาก ผู้ที่เขารับการฝึกอบรมเนี่ยไปขยายผล ชักชวนเอาผู้เสพรายอื่นเข้ามาอบรมเพิ่มเติม
แล้วยาเราก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันละ ใช่ไหมครับ และทีนี้อาการมันเป็นยังไงมันมีความต้องการยาบ้างไหมหรือว่ารู้สึกแบบสั่นๆ
แรกๆก็
เหมือนขาดยา
เบลอ แล้วก็นานๆก็เริ่มหาย ครับ
เขาช่วยยังไงบ้างครับให้เราหายจากการ ติดยา
ออกกำลังกาย แล้วก็วิ่ง
การดำเนินงานทั้งหมดเริ่มมาตั้งแต่ปี 2555 มีผู้รับการบำบัด 200 คน และปี 2556 มีผู้เข้ารับการบำบัด 619 คน ส่วนใหญ่เป็นคนในและนอกจังหวัด เช่นชุมพร สมุทรสาคร จำนวนคนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้สถานที่มีความคับแคบ โดยพื้นที่ประมาณ1ไร่เศษ เป็นอาคารกองร้อย โรงครัวจำนวน 3 งาน พื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง 1 งาน พื้นที่กิจกรรม 1 งาน จึงไม่สามารถให้ผู้เข้ารับการบำบัดทำกิจกรรมได้เพียงพอ
ไปหาสถานที่ก็ได้พบโรงเรียนที่เขาเลิกใช้แล้ว เป็นอาคารไม้2ชั้น อยู่ที่วัดเกาะตรงวัดเพลง นะครับ เขตอำเภอเมือง ไปคุยกับเจ้าวาดเจ้าวาดเองบอกว่าอาคารนี้ไม่ได้ใช้แล้วเป็นของวัด ก็ยินดีให้ความร่วมมือ แล้วเราก็จะย้ายไปที่นั่น แต่เราต้องบูรณะก่อน
พร้อมกันนี้ทางจังหวัดได้แจ้งกรมการปกครองเพื่อขอใช้อาคารดังกล่าว และประสานสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 7 ขอสนับสนุนงบประมาณปรับปรุงอาคารโรงเรียนหลังนี้ หากเสร็จสิ้นจะสามารถรองรับผู้เข้ารับการบำบัดทั้งเพศชายและหญิงประมาณ 100 คนต่อหลักสูตร พงศักดิ์พุทธนนท์ถ่ายภาพ วัชราตาคำรายงาน
อืม
ครับจุดที่มีการฝึกอบรมกันนะครับอยู่ที่กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนจังหวัดราชบุรี
ครับ
โดยใช้อสทั้งหมด 15 คนที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม บวกกับเจ้าหน้าที่ภายนอกไม่ว่าจะเป็นนักจิตวิทยา
อืม
เป็นทหารก็มาให้ความรู้เสริมทักษะกันไปนะครับประกอบกับปลูกฝังในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ อืม
นะครับก็จะมีการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาดุก
ครับใครที่ติดตามรายการสายตรวจระวังภัยเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วง2 ทุ่มก็จะเห็นมีกล้วยใช่ไหมฮะกล้วยที่เห็นนี่คือในภาพที่ฟันเลยใช่ไหมครับ
ครับ ฟันสดๆเลยแล้วก็
อ่า
นำกลับมากรุงเทพปรากฏว่าวันนั้นออกรายการไปก็มีการทายคุณสุชาติกับคุณเจรเดชจัดรายการ
ครับ
บอกว่าทายหน่อยว่ากล้วยเครือนี้แหละนำมาจากที่ไหนบางคนก็โทรมาถูกกันเยอะเหมือนกันนะบอกว่านำมาจากราชบุรีแต่โทรมาสนุก
อืม ครับ อ่า ครับผม
แต่ว่าคงไม่เอามาเอาหรอก
<laughs>
<laughs> อยู่กรุงเทพไง
ใช่
แต่ว่าพอเอาไปตั้งข้างนอกตอนนี้มันหายหมดแล้ว
หายหมดแล้วมีคนเอาไปกินกันหมดแล้ว
คุณอังคุณเอาไปหรือเปล่าไม่รู้
ผมไม่ได้เอาไปคุณสุชาตินั่นแหละเอากลับบ้านไป
ครับ
แต่ว่าก็เป็นโครงการที่ดีนะฮะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่พูดได้เลยว่าคนที่ไปบำบัดแล้วออกมาเนี่ยไม่ได้ผลเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วก็กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกหลายๆคนเนี่ยที่อยู่ในสังคมก็อาจจะไม่ยอมรับใช่ไหมฮะแต่ถ้าว่ามีเศรษฐกิจพอเพียงแบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูตัวเราเองได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ผลตอบรับนะครับหลังจากที่ทีมข่าวของเรานำเสนอไป เมื่อคืนก่อนนะครับในเรื่องของการบำบัดยาเสพติดปรากฏว่ามีคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ อืม
ติดต่อเข้ามาจะนำลูกหลานนี่แหละครับไปบำบัดยาเสพติดแต่ว่าตอนนี้มันขาดเรื่องของงบประมาณที่จะจัดสรรอบรม
ครับ
ให้กับผู้ที่เข้ารับการบำบัดนะครับเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสพูดคุยกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีนะครับพลตำรวจตรี นิพนธ์ผู้พันศรีนะครับบอกว่าเดี๋ยวเดือนตุลาคมนี้จะจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งเปิดศูนย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ อืม
งบระยะยาวนั้นแน่นอนจะประสานกับทางปปส.ภาค 7แล้วก็ประสานไปยังปปส.ส่วนกลางจัดสรรงบประมาณเป็นระยะยาวมาเลยเพื่อที่จะเปิดศูนย์แห่งนี้ให้กับผู้ที่ต้องการจะบำบัดยาเสพติดจริงๆ
ครับ อื ม ครับ
แต่ว่าบอกเลยนะครับว่าการบำบัดที่นี่ฟรีทุกอย่าง
ฟรีทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่าย
ฟรีทุกอย่างไม่เสียค่าใช้จ่าย
โอ้โหแล้วแต่ละปีคนหนึ่ง600 700เขาใช่ไหมฮะ
ครับ
เห็นมียอดเยอะมากจริงๆก็เนี่ยแหละฮะใครที่สนใจนะฮะก็สามารถที่จะประสานมายังโต๊ะข่าวอาชญากรรมของเราได้เดี๋ยวเราจะเป็นตัวกลางประสานไปยังทางศูนย์บำบัดแห่งนี้ให้นะฮะก็สามารถโทรมาได้ที่หมายเลข
ครับ
023383636 ถึง 7 นะครับ
พาไปติดตามเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างนะครับคุณผู้ชมตอนนี้มีหลายพื้นที่ที่ประสบภัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางบางจังหวัดนะครับภาคอีสานแน่นอนเลยช่วงนี้หลายจังหวัดถือว่าวิกฤตนะครับแต่ว่าบางส่วนบางจังหวัดบางพื้นที่ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมมีการเตรียมพร้อมรับมือแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ
ครับ อ่า ครับ ใช่
อย่างเช่นที่ผมจะพาไปนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่มีการเตรียมความพร้อมในคลองระบายน้ำนะครับโดยเฉพาะด้านหน้าฝั่งตะวันออกในเขตสายไหมซึ่งก็มีปัญหาเรื่องของขยะและผักตบชวาจำนวนมากนะครับปรากฏว่าผักเหล่านี้แหละครับคุณผู้ชม
อืม ครับ
มันมากีดขวางน้ำ ไม่ให้ไหลได้สะดวก
ใช่ฮะ
น้ำมันก็ไหลไม่ได้ไม่คล่องตัวทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมน้ำขังในพื้นที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
ทีมข่าว Komchadluek tv ของเรานะครับลงพื้นที่ไปตรวจสอบมานะครับพร้อมกับประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปแก้ไขในขณะที่นิคมอุตสาหกรรมต่างๆตอนนี้ก็มีการทำกำแพงป้องกันน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ฮะ
ป้องกันน้ำที่อาจจะไหลมาจากทางภาคเหนือนะครับเข้าเอ่อท่วมตามนิคมอุตสาหกรรมต่างๆนะครับติดตามรายงานกับคุณขออภัยครับติดตามรายงานกับทีมข่าว Komchadluek tv ครับ
ครับ
ประตูระบายน้ำคลองสองสายใต้เป็นด่านแรกรับน้ำในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของกทมนะครับเราลงพื้นที่มาตรวจสอบกลับพบว่ามีขยะจำนวนมากอยู่ที่หน้าประตูระบายน้ำครับมีทุกอย่างครับและของเหล่านี้ก็เชื่อว่าเป็นของในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยฮะแต่บางอย่างก็ไม่น่าเชื่อว่าจะมีครับหมวกกันน็อกยางรถยนต์ก็มีหมอนก็มีครับนั่นโทรทัศน์มีครับไหลมาแล้วก็ยังมีรองเท้ามีกล่องโฟมขวดน้ำแก้วน้ำนี่มีหมดเลยนะครับ เรียกว่าเยอะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยประตูระบายน้ำเปิดอยู่ที่ 20 เซนติเมตรขยะบางส่วนเนี่ยเล็ดลอดออกไปด้านหลังประตู